สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรดค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาพี่ๆนะคะ ไปดูรถ Toyota Revo Prerunner Smart Cab 2.4 E Plus นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 2004 cc นะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวเกียร์ธรรมดาปี 2019 นะคะ เป็นเกียร์แมนนวลสีขาวค่ะ คันนี้ เป็นตัว Smart Cab นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาพี่ๆนะคะ ไปดูทั้งภายในแล้วก็ภายนอกอีกเช่นเคยค่ะ คันนี้นะคะด้านหน้า ดูกระจังหน้าด้านหน้าค่ะ เป็นตัวนี้เป็นโฉมหน้าหล่อนะ โลโก้นะคะ สัญลักษณ์ตรงกลางนะคะ แล้วก็ส่วนไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าคันนี้นะคะ กรอบไฟหน้าเป็นไฟ โปรเจคเตอร์เป็นดวงลูกแก้ว ไฟดวงลูกแก้วโปรเจคเตอร์มีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะคันนี้ ไฟ Daytime Running Light นะคะส่องสว่างทั้งในกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ ดูในส่วนของกรอบไฟด้านล่างกันบ้างค่ะอันนี้จะเป็นกรอบไฟตัดหมอกนะคะ เป็นสี piano black แล้วก็มีกรอบเป็นโครเมียมด้วย ช่องระบายอากาศ ช่องลมระบายอากาศเป็นแบบรวงผึ้งเนาะ ฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ คิ้วขอบฝากระโปรงก็เป็นสี piano black มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้าง คันนี้นะคะ ตีโป่งซุ้มล้อมานะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็ตีโป่งซุ้มล้อมาด้วยเนาะรุ่นนี้แล้วก็คิ้วขอบฝากระโปรงก็เป็นสีแดงนี่ก็คือลวดลาย มีหมุด แม็กแล้วก็ยางค่ะ เป็นแม็กเดิมๆเลยนะคะ ยางเป็นของ Bridgestone ซีรีส์ยาง265 65 แม็กขอบ 17 นิ้ว คันนี้ยางปี ยางปี 19 ภายในซุ้มล้อค่ะ คันนี้มีบันไดข้างนะคะ มาดูในส่วนของกระจกข้างค่ะ กระจกข้างเป็นโครเมียมตัดกับสีดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกข้าง ตาสัญลักษณ์ไฮลักซ์นะคะ อยู่ครบชัดเจน ที่จับเป็นแบบโครเมียมกระจก ยังเป็นตาโตโยต้า ด้านบนค่ะ ติด แวตการ์ดมาด้วยนะคะ ติดกันศาสตร์ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างภายในคันนี้สีดำเป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้ามีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด3ใบ กระจกด้านข้างค่ะ กระจกด้านข้างนะคะเป็นกระจกเป็นปุ่มไฟฟ้าอัตโนมัติกระจกข้างก็เป็นกระจกไฟฟ้าอันนี้ก็คือเป็นตัวหมุนเนาะหมุนปรับกระจก คันนี้เป็นแบบกุญแจ อันนี้ที่เปิดน้ำมันอันนี้เปิดฝากระโปรง ตะเข็บเบาะนะคะเป็นสีขาว พวงมาลัย power นะคะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยฝั่งด้านซ้ายมือ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะมีปุ่มตัวนี้ ตะเข็บสีเทา เย็บพวงมาลัยเย็บตะเข็บสีเทา เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ อ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่า ไมล์นะคะ ไมล์อยู่ที่ 82,839 กม.กิโลเมตรนะคะก็ 82,000 กิโลกว่าๆนี่ก็คือ แอร์ ตัวหมุนปรับแอร์ หน้าจอนะคะเป็นแบบทัชสกรีนรองรับ DVD นะคะ CD อันนี้ก็จะเป็นตัว ปรับโหมดนะคะ Power Mode แล้วก็ Eco ตัวประหยัดน้ำมัน อันนี้ก็คือจะเป็นปุ่ม Airbag กระจกนะคะกระจกหลังมีตัวเนี่ยค่ะตัวตัดแสง ที่ใส่ แว่นตาอันนี้ก็คือไฟ ติดทั้งสองฝั่ง แอร์นี่ถือว่าเย็นสบายมากเลยนะคะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง คันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวดู รายละเอียดรถ Toyota Revo 2.4 2.4E ตัวนี้นะคะเป็น E Plus ราคาอยู่ที่ 579,000 บาท รุ่นปีพศคศปี 2019 คันนี้สีขาวนะคะ ระยะทางการใช้งานเมื่อกี้เราเปิดหน้าไมค์ให้ดูแล้วเนาะ อันนี้ก็คือ ใส่เอกสารคู่มือต่างๆ ส่วนตรงนี้ ก็คือใส่พวกขนมนมต่างๆได้นะคะ ก็เป็นใส่ของจิปาถะต่างๆ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้าง อันนี้ขอบประตู โครงสร้างเดิมๆนะคะคันนี้ เบาะนี้ก็ถือว่ากว้าง ด้านหลัง ก็จะมีกระเป๋าหลัง ทั้งสองเบาะ เดี๋ยวไปดู ไฟ โอเค ไฟติด มาดูด้านหลังแคปกันบ้าง ล้อด้านหลังค่ะ ก็มียางอะไหล่เนาะ ยางสำรองยางอะไหล่ ตาสัญลักษณ์ Prerunner สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบ ไฟหลังกรอบสวยๆใสๆ สัญลักษณ์ Hilux ตัว E Vigo ชัดเจนค่ะ คันนี้มีกล้องถอยด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่3 น้ำมันนะคะที่เติมน้ำมันก็จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือของคนขับดีเซล ไบโอดีเซล B20 อยู่ฝั่งนี้ คันนี้นะคะถ้าพี่ๆหรือว่าใครสนใจนะคะรับคันนี้ไปน้ำหนึ่งก็จะปรับสภาพให้อีกทีนึงใครสนใจตรงไหนตรงไหนปรับแก้ตรงไหนนะคะก็คือแจ้งทางเราได้แล้วก็จะปรับให้ลูกค้าเลยนะคะ กระจก เดิมๆยังเป็นตาสัญลักษณ์โตโยต้า โครงสร้างเดิมๆค่ะคันนี้เรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง ถ้าพี่ๆอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถ add ไลน์หรือว่า add เบอร์โทรมาได้เลยนะคะที่ 0954864565 อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ add ไลน์สอบถามได้ ยางรอง ด้านหลังก็มีฝั่งนู้นก็มีนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องด้านหน้าเครื่องกันบ้าง ห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ สวยๆเลยนะคะคันนี้เครื่องเดิมๆ น้ำมันทางห้องเครื่องนะคะไม่มีรั่วไม่มีเยิ้ม มาดูในส่วนร่องรอยของน็อตกันบ้าง ร่องรอยเมคอัพต่างๆอยู่ครบ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังสภาพ เดิมสวยๆเลยค่ะ ตัวปั๊ม เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Toyota Revo Prerunner Smart Cab 2.4e ปี 2019 คันนี้สีขาวนะคะเป็นเกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์แมนนวลใครสนใจคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 579,000 บาทค่ะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11,000 นะคะคันนี้ เครื่อง 2.4E นะคะ 2004 มีกล้องถอยด้วยนะคะ คันนี้สวยมากๆเลย ใครสนใจนะคะ ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ 82,000 กิโลกว่าๆเองนะคะ เอาละค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น พิเศษด้วยนะคะ ขับฟรี 90 วันนะคะ กับ TTB เป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคารนะคะ คันนี้ใครสนใจเครดิตดี ฟรีดาวน์ 0% ออกรถ 0 บาท รับรถกลับทันทีเลยนะคะ จัดได้ทุกอาชีพนะคะคันนี้ รถกระบะนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ที่บรรทุกของได้เยอะแล้วก็เป็นแคปด้วยก็สามารถบรรจุคนได้นะคะ คันนี้เป็นรถกระบะ รถกระบะเนี่ยเป็นรถที่คนนิยมใช้มากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ